แต่ปีนั้นเป็นปีเป็นเป็นปีแล้วก็เป็นดวงเป็นปีของปีทองของผมจริงๆ คือผมไม่แข่งกับใครอยู่แล้วใครจะขึ้นมาอะไรก็แล้วแต่เขานะครับก็คือผมก็ยินดีแต่ว่ายุคนี้มิจฉาชีพหลาย <laughs> มิจฉาชีพเยอะเพราะฉะนั้นให้ระวังกันนะครับเพราะว่ามันขึ้นมาเต็มไปหมดครับพวกขี้คงขี้กากพวกแบบว่าเปลี่ยนแปลงตัวเลขพวกแก้ไขพวกแม่นหลังออกอ่ะแล้วเดี๋ยวนี้คนจะไม่ค่อยตามเดี๋ยวนี้นิสัยคนไทยนะผมจะพูดเลยจะเป็นคนที่โลภ เออนิสัยคนไทยจะเป็นคนที่โลภโดยที่ไม่ไตร่ตรอง เห็นเลขเดี๋ยวนี้มันจะมีพวกปลอมแปลงโดยเฉพาะหวยลาวพัฒนาออกมานะแม่นจัด พวกนี้คือพวกนี้คือพวกที่แก้ไข ใครเล่นม่านฟ้าจะรู้มันจะมีปุ่มสามขีด เข้าไปดูถ้ามันเขียนว่า มีการแก้ไขนั่นคือพวกแม่นหลังออก แต่คนส่วนใหญ่จะไปไปไปติดตามพวกแม่นหลังออกพวกขี้กากพวกขี้เกลือพวกเดี๋ยวนี้คนที่แบบว่าเขาทำมานานนะคนเก่าๆนะคนไม่ตาม เพราะไม่ไต่ตองสุดท้ายก็โดนโจรโดนมิจฉาชีพมิจฉาชีพหลอกจริงหรือเปล่าที่ผมพูด จริงหรือเปล่าผมเป็นคนพูดตรงพูดชัดเจนนะ อันนี้ไม่ได้ว่าใครแต่คือยุคนี้ปีนี้ปีหกเจ็ดใครจะขึ้นใครจะมาดังใครจะมาอะไรก็แล้วแต่ผมก็ดีใจด้วยผมก็แข่งขันกับไปอยู่แล้วผมให้ เอฟ ซี แม่แม่พี่ๆได้มีโชคมีลาภแค่นี้พอเรามีเราเป็นคนให้ให้ไม่ได้เผื่อใจ ไม่ต้องมากดลิงก์ไม่ต้องมากดลิงก์ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นคือให้เราปล่อยให้เลยถามว่ามีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดเป็นธรรมดาของมนุษย์โลก เออ มันเป็นธรรมดาครับเมื่อนี้คนเบื้องหลายแท้ ตะกี้จะสิลงไล่แล้วเด้ผมสิลงไล่แล้วเด้ <laughs> ฝากติดตามด้วยนะครับแต่ว่าช่องนี้คือบ่ปั้นแล้วเพราะว่าช่องผมปิว ช่องผมมันปิวไปแล้วครับบ่บ่รู้สาเหตุอหย่างแต่ว่าอันนี้คือตำนานในบ้านฟ้าที่ว่า คือผมก็ปีนั้นปีผมจำไม่ได้ว่าปีไหนเดี๋ยวผมมาให้ดูนะเพราะว่าผมเก็บไว้อยู่ จะเป็นตำนานใบกระดาษสีขาว แล้วไม่ได้เข้างวดเดียว มันเข้ามายาวมากแม่แม่ น่าจะให้ดูได้นะเพราะว่า เดี๋ยวผมปล่อยให้งวดนี้ อย่างที่ผมนั่นแหละใครขึ้นมาผมก็ดีใจด้วยแต่ดูดีๆนะมันจะมีพวกมิจฉาชีพพวกขี้กากขี้เกลือนะครับอยากให้ไปติดตามคนที่ให้เขาให้จริงๆไม่ได้แม่นหลังออกพวก เดี๋ยวนี้นะมันเยอะแยะนะพวกที่แบบว่ามาหายอดลงยอดไลค์นะครับแล้วก็กดเข้าลุกกดเข้ากลุ่มแล้วบางทีนะมาบางทีนะปลอมเป็นเรามาเป็นมิจฉาชงมิจฉาชีพให้สมัครเข้าลิงก์เข้ากลุ่มให้เข้าวงเข้าเว็บพนันอะไรแบบเนี้ยแล้วพอไม่สมัครนะมันก็ถีบออกอันนั้นไม่ใช่ผมนะครับ ไม่ใช่ผมแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอาให้ดูแป๊บหนึ่งหาก่อน แต่ถ้าตำนานใน TikTok นี่ก็คือศูนย์สามเจ็ดที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี้ บ้านเมื่อกี้คนเบื้องหลาย <laughs> ไม่คิดว่าคือถอดใจแล้วนะสงสัยปู่ช่วยนะครับเออใครเห็นก็ตามผมไว้นะ แม่แม่ฝากกดเข้าใจให้หน่อยครับเดี๋ยวผมจะให้รัฐบาลเลยงวดนี้ผมบอกก่อนนะขนมไทยผมให้ศูนย์กับเจ็ดผมฟันศูนย์ งวดนี้ผมให้อัดศูนย์หกกับ หนึ่งเจ็ด ถ้าหนึ่งยังอยู่ผมคิดว่างวดนี้น่าจะมาหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดครับถ้าหนึ่งยังอยู่งวดนี้ผมคิดว่าน่าจะมาที่หนึ่งเจ็ด เพราะผมคิดว่างวดนี้ถ้าศูนย์ไม่มาจะมาเจ็ดแล้วผมท้าด้วยนะว่าถ้างวดนี้ศูนย์ไม่มาผมจะกินไข่เน่า เออ แอดไอติมเขาท้าปลาร้า เป็นตอนๆแล้วก็อะไรนะ มีมีหนอนด้วยแต่ผมท้ากินไข่เน่าไข่ลูกนะ แต่ถ้าใครมั่นใจว่าผมจะเข้า พี่แอดไอติมเข้าก็จับเลยหนึ่งศูนย์แต่ผมบอกว่าหนึ่งศูนย์มันออกยากนะ เดี๋ยวผมหาก่อนเดี๋ยวหาว่าพูดมากเพราะว่าผมง่วงนอนแล้วแป๊บหนึ่งเด้อ ส่วนลาวอ่ะเล่นยากครับผมบอกเลยช่วงเนี้ย ไม่รู้อ่ะมันมันออกแม่แม่พี่พี่สังเกตดูแล้วกันเนาะแปดแปดออกห้าศูนย์ศูนย์ห้าแปดสี่สี่แปดออกวนออกมาสี่แปดเนี่ยออกมา ออกมาคือไม่อยากจะพูดนะครับไม่น่าจะรู้รู้กันอยู่แล้วล่ะ <laughs> เป็นตัวเลขนะ ผมจะลงแล้วนะเพราะผมก็กลัวเหมือนกัน นี่ผมบอกเลยเหตุผลที่ผมไม่มาไลฟ์สดเนี่ยเพราะว่าเวลาพูดอะไรแล้วไม่รักษาไม่ฟังกฎผมอย่าพิมพ์เป็นตัวเลข ทำไมไม่ทำ YouTube ผมไม่มีเวลาพี่เพราะว่าอยู่จันทร์ถึงศุกร์ผมก็อยู่กับตัวเลขผมก็ต้องนั่งคิด แนวทางหุ้นให้ให้ให้เล่นอีกแล้วไหนวันที่มีหวยลาวนะก็ต้องมานั่งไลฟ์สดอีกครับคนทำคนอยู่วงการเนี้ยไม่มีเวลาเป็นของตัวเองผมบอกเลยถามว่าอยากทำไหมอยากทำแต่ผมให้แต่ก็มีแม่แม่พี่ๆหลายๆช่องที่เอาผมไปนำเสนอผมก็เออขอบคุณขอบใจก็ ให้เขาพี่เขาสร้างรายได้ไปเพราะผมว่ามีเวลานี่เห็นไหมสิบหกมิถุนายนนี่ ผมให้เม็ดเดียว แล้วทำไมผมถึงเลิกทำเพราะว่า คนปลอมผมหลาย ปลอมปลอมแหงแล้วปลอมเหมือนปลอมเป๊ะเลยครับนี่ เห็นไหม ไม่มีคิ้วมาก่อนอันนี้งวดสิบหก แล้วแม่ดูผมทำได้จังไหนอ่ะผมเลื่อนให้เบิ้งด้วยข้างหลัง เป็นปีทองของผมเลย ผ่านมาสองปีหกห้านี่เห็นไหม นี่ อันนี้ก็เข้าสองศูนย์ผมให้เม็ดเดียวผมทำได้ไม่รู้อันนี้หนึ่งเก้าผมก็เข้าหนึ่งเก้า อันนี้เก้าศูนย์เห็นไหม เนี่ยปีหกห้าเลยปีทองของผมเลยนี่เก้าห้า อันนี้ศูนย์แปด นี่ นี่ นี่เห็นไหมคนลุก งวดนี้สแต็กสามตัวบ่ นี่อันนี้ปีนี่กรกฎาเห็นไหมเป็นปีทองของผมเลยเข้าหนึ่งเจ็ด นี่อันนี้ นี่ อันเนี้ยงวดเนี้ยที่ปลอมของผมแล้ว ก็คืองวดนี้ที่ไปสัญจรนายกนายกเลขออกตัวเดิม นี่ เริ่มปลอมแล้วอันนี้เริ่มปลอมแล้วปีนี้เป็นปีทองของผมจริงๆนี่ครับงวดนี้เลยที่ คนตามแล้วก็รู้จักไม้เอกอ่ะก็คือตั้งแต่ตรงนี้ สิบหกสิงหาก็คือห้าแปดสาม นี่แล้วแม่เบิ้งเนี่ยแล้วแม่ดูนะคือผมยังปีนั้นเป็นปีของผมจริงๆเห็นไหมผมให้สี่เก้าแปดเลขผมออกเก้าสี่ผมให้สามตัวโดดๆพอมา สิบหกสิงหาผมแตกสามโตเลยแล้วผมก็เป็นโควิดแลกกับการเป็นโควิด นี่ งวดนี้ไม่สัญจรครับสัญจรหรือเปล่าไม่รู้ถามแม่แม่ก่อนผมก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่า งวดนี้ไม่ไม่น่าสัญจรนะยังยังครับใกล้แล้วน่าจะเป็นงวดหน้าเพราะว่าสามเดือนสัญจรครั้งหนึ่งถ้าใครรู้ก็บอกผมด้วยแล้วกันน่าจะไม่สัญจรนะเพราะว่าผมดูผ่านๆใน YouTube เขาก็ไม่ได้พูดถึงว่าหวยสัญจรแต่จะสัญจรแล้วถ้าสัญจรเล่นยากแต่ว่างวดนี้ผมคิดว่ามันต้องมีศูนย์ ศูนย์กับเจ็ดแต่งวดนี้ที่โดดเด่นนะครับ ถ้าสี่ยังอยู่นะ น่าจะเบิ้ล สี่สี่ครับถ้าสี่อยู่นะ เออถ้าถ้าถ้าสี่อยู่ครับน่าจะถ้าสี่อยู่ ถามว่าถ้าสี่อยู่ถ้าโดดเด่นสุดนะ เพราะว่ารอบที่แล้วออกสี่หกใช่ไหมกับสี่หนึ่งอย่าพิมพ์ตัวเลขมานะแม่แม่ ป้าดคนเบื้องหลายแท้ <laughs> ขอบคุณเด้อฝากติดตามแม่เอกนำเด้อ ถ้าสี่อยู่ใช่ไหมถ้าสี่อยู่ผมว่ามันน่าจะเบิ้ลนะครับเพราะว่ามันออกศูนย์สี่หนึ่งกับสี่ หกแต่ผมว่ามันต้องมีศูนย์งวดนี้ อ่ะผมจะผมจะให้ เลยละเอาแม่แม่เคาะเคาะหัวใจครบสาครบเคาะหัวใจครบสี่หมื่นเดี๋ยวผมให้รัฐบาลแล้วก็เป็นเลขธูป วัดป่าธรรมวิเวกที่ผมไปมาก็คือผมได้ไปมาแล้วนะครับแม่ๆหลายคนนี้หลายคนน่าจะได้ติดตามแล้วเมื่อวานก็คือเดี๋ยวผมเอารูปให้ดู แต่อันนี้คือตำนานของผมใน TikTok ก็คือ ศูนย์สามเจ็ด หนึ่งมิถุนาเอ้ยหนึ่งพฤศจิกาหกสี่ ศูนย์สามเจ็ดนี่คือตำนานใน TikTok แต่ถ้าบ้านฟ้า เอาไหมพี่ๆแม่ๆถ้าผิดติดขัดอะไรขอโทษขออภัยนะ เพราะว่าผมก็ ไม่ค่อยสบายอยู่ครับยังไม่ค่อยหาย ฟังนะถ้าไม่มีลิงก์ไม่ต้องมากดลิงก์ครับแต่ว่าถ้าอยากติดตามบ้านฟ้าอยู่ที่โปรไฟล์เลยครับไปกดติดตามได้เลย บ้านฟ้านะครับชื่อไม้เอก วิวัฒน์พลลูกเจ้าพญานิลการนคราชแปดสิบเก้า จะมีแนวทางฮานอยตำลาวรัฐบาลผมลงให้แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้แต่ว่าไม่ไม่อยากเอามาให้ดูในนี้แต่ว่ากลัวมัน กลัวมันผิดกฎเพราะผมก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ไลฟ์คือไม่ไม่ได้ไล่เลยล่ะ จะเป็นคลิปนี้เด้อที่ผมเห็นนะครับ เดี๋ยวผมให้เบิ้งเด้อ นี่เมื่อวานนี้คือผมไปมาแล้วนะครับวัดป่าธรรมวิเวกนะครับนี่ นี่นี่คือผมนะครับไปถ่ายมากับพระอาจารย์นะครับยังเด็กอยู่เลยยังหนุ่มอยู่เลยวัดป่าธรรมวิเวกนะครับอยู่ที่ หนองบัวลำพูเมื่อวานนี้ก็ไปเจอ เอฟ ซี นะครับนี่ นี่ ไปมาแล้วนะครับเพราะก็คือเป็นคลิปคลิปหนึ่งนะครับที่ผมได้ ได้เห็นนะครับบอกว่าให้ไปช่วยสร้างรางวัลที่หนึ่งเมื่อวานนี้ผมก็เอาเงินไปร่วมบุญนะครับ ห้าหมื่นแปดร้อย บาทเออใครจะไปซื้อลอตเตอรี่ก็ได้นะครับ ก็คือนี่ผมไปมาแล้วนะก็คือ คือผมพูดนะคือเราต้องทำตามสัจจวาจานะครับก็คือเป็นคลิปตัวนี้ที่ผมเห็นนะครับ ไปร่วมบุญกับหลวงหลวงหลวงพระอาจารย์หรือว่าหลวงพี่ได้นะเพราะว่าวัด วัดวัดขาดแคลนทุนทรัพย์ในการสร้างปู่ย่าเจ้าปู่เจ้าย่าแล้วก็ปู่องค์ดำเมืองบาง เมืองดำบางบทนะครับสวยงามมากผมบอกเลยนี่เลยพอดีแม่ส่งมา ไปติดตามเด้อไปติดตามไปติดตามไปติดฝากไปติดตามเฟซของพระอาจารย์หรือหลวงพี่ด้วยนะครับนี่ให้เลยละกันตรงนี้เนาะ อืม นี่ครับ ชื่อสิ้นโลกเหลือธรรมนะครับ ก็จะมีนี่นี่นี่คลิปนะครับ แล้วจะมีอยู่คลิปหนึ่งกลัว <laughs> ย่านแป๊บหนึ่งเด้อ โอ้หกหมื่นแล้วแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมให้แป๊บหนึ่งเป็นคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมให้แม่ดูแป๊บหนึ่ง TikTok จะชื่อช่อง วัดวัดป่าธรรมวิเวกครับอดีตวัดล้าง จะเป็นคลิปตอนนี้บอกเลยว่ามีคนถูกสิบสองเงินถูกลอตเตอรี่สิบสองล้านนะเพราะว่าเห็นคลิปคลิปหนึ่งซึ่งผมก็เห็นจะเป็นคลิปตัวนี้ นี่ แล้วเมื่อวานนี้ผมไปมาแล้วแล้วผมก็เอาร่วมเอาเงินไปร่วมบุญช่วยเหลือวัดมา ห้าหมื่นแปดร้อย บาทนะครับ แล้วมีคนเห็นคลิปนี้แหละแล้วพี่พี่เขาก็ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ ชื่อ คุณแฟ้มนะครับอยู่จังหวัดราชบุรีที่ว่าถูกเลขของกองสลากพลัดก็คือ เห็นเขาบอกว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่แบบ ศรัทธาพญานาคแต่ว่าพญานาคองค์องค์นี้ครับไปเข้าฝันก็คือองค์สีเขียวไปเข้าฝันแล้ว แกก็เลยไปซื้อเลข ของ ให้จิตฤทธิ์จับให้เป็นก็คือเป็นสุ่มนะนะครับ ปรากฏว่า ก็เลย ถูกสิบสองล้านแล้วก็เป็นตำนานไปแล้วนะครับนี่ องค์นี้เลยไปได้นะอยู่ อยู่หนองบัวลำพูนะครับตอนนี้วัดขาดปัจจัยเยอะมากบอกเลยขาดปัจจัยแบบ ขาดปัจจัย เยอะครับก็คือไปร่วมบุญได้แต่ถ้าจะติดตามช่องก็นี่เลยเดี๋ยวผมจะปล่อยขนมแล้วนะ เพราะเราจะได้แยกย้ายกันพรุ่งนี้เราทำงานกัน ครับ วัดป่าธรรมวิเวกอดีตวัดวัดล้างแล้วฝากติดตามผมนำเด้อ นี่แหละผมเห็นคลิปนี้ละแม่แล้วผมก็ไปแล้วผมก็ไปมาแล้ว แต่พอไปแล้วแบบมีความรู้สึกเหมือนแบบเราเราเหมือนแบบผูกพันกันแบบว่าเหมือนแบบเราเคยรู้จักกันมา นานมากแล้วก็เหมือนเหมือนการที่เราได้มาเจอกันเนี่ยแหละครับทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้ว ขึ้นอยู่กับบุญสัมพันธ์ร่วมกันถ้าเราไม่ได้ทำบุญมาเราจะได้ไม่ได้มาเจอกันแน่นอนเหมือนกับพี่ๆแม่ๆที่ได้โชคกับผมไป ก็คือเรามีบุญสัมพันธ์ร่วมกันเราถึงได้นะครับอ่ะทีนี้ขนมไทย ตามสัจจะวาจานะครับขนมไทยงวดนี้ผมให้ศูนย์ ศูนย์กับเจ็ด น่าจะให้ดูได้เนาะไม่น่าจะผิดกฎแล้วก็จะมีเลขทูบนะครับถ้าเลขทูบสามตัวนี้แตกนะ บอกเลยว่าวัดวัดดังเป็นผู้แตกอีกแน่นอน แล้วผมก็ จะได้แบบว่า รู้จักคนก็รู้จะรู้รู้จักไปอีกนะครับอืม ตอนนี้ปู่ดำบางบทยังสร้างไม่เสร็จนะครับแม่แม่นี่นี่อันนี้จะเป็นปู่ดำบางบท กำลังสร้างอยู่นะครับจะเป็นปู่ดำบางบทแล้วก็แม่ย่าศรีนวลจันทร์ซึ่งตอนนี้ทางวัดขาดปัจจัยนะครับก็คือถ้าเป็นนี่จะเป็นนี่นี่คือรูปปั้นของปู่ดำบางบทแล้วก็ แม่ย่าศรีนวลจันทร์ ก็คือตอนนี่นี่จะนี่ก็คือจะเป็นปู่ดำบางบทแล้วก็แม่ย่าศรีนวลจันทร์อันนี้จะเป็นปู่ องค์ปู่ขาวนะครับ อยู่ข้างในนี่จะเป็นองค์ปู่ขาว ศักดิ์สิทธิ์ นี่ แม่แม่พี่พี่สวัสดีเด้อเดี๋ยวจะปล่อยแล้วอย่าเพิ่งรำคาญเด้อ นี่เมื่อวานนี่ไปมาแล้วครับไปไปหาพระอาจารย์มาเมื่อวานนี่ไปมาแล้วนะครับไปกับคณะสายบุญของผมแล้วก็ เมื่อวานนี้ องค์นี้ก็สวยนะครับอันนี้เนี่ยเป็นองค์แม่ย่าน่าจะเป็นแม่ย่าสีขาว อ่ะให้แคปขนมเด้อ ขนมไทยงวดนี้ให้ศูนย์นะครับพี่ติมแม่พี่ติมแล้วไอติมให้หนึ่งเด้อผมให้ศูนย์ ถ้างวดนี้ขนมไทยมีศูนย์นะมาดูว่าเรา กว่าจะเจออาจารย์ยากมาก มันคือถ้าเป็นถ้าเป็นบ้านฟ้าครับผมบอกเลยว่าเขาปลอมเยอะ แล้วคือ ผมบอกเลยบ้านบ้านฟ้าผมโดนระงับช่องไปสามช่องเพราะเนื่องจากมีคนมาปักลิงก์ใต้คอมเมนต์ผม แล้วมันก็เลยโดนระงับไม่ขอลงรายละเอียดมากนะครับเอาปล่อยเลยงวดนี้ให้ศูนย์กับเจ็ด ผมฟันศูนย์ครับ อ่ะนี่ขนมไทยแคปไป อันนี้คือเม็ดเดียวที่ผมชอบนะครับก็คือเป็นตัวหัวใจนั่นก็คือเลขที่ผมชอบก็คือหนึ่งเจ็ดศูนย์ส่วนเลขมักนะครับเลขชอบเลขอัดนะครับจะเป็นศูนย์หกแล้วก็หนึ่งเจ็ดเห็นไหมเห็นไหมแคปไปครับศูนย์กับเจ็ด ผมมากผมหักศูนย์ครับศูนย์สี่ศูนย์สามหนึ่งศูนย์เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดแปด ถ้าเลขอัดงวดนี้จะเป็นศูนย์หก ระวังกลับหัวด้วยนะครับอาจจะเป็นศูนย์เก้าก็ได้ ใครเห็นก็ตามนะครับเอาแม่แม่แคปหนึ่งสองสาม แล้วไหนๆคนเยอะแล้วนะครับก็คือวันหยุดยาวนะครับได้มีโอกาสไป พักผ่อนที่เขาใหญ่ที่พูลวิลล่า แล้วก็ ที่พูลวิลล่าครับได้มีพญานาคเป็นพญานาคที่ผมแบบไม่เคยเห็นก็คือจะเป็นพญานาค สีน่าจะเป็นสีรุ้งนะครับเพราะว่ามันจะเป็นสีเนี่ยสีแบบเนี้ยครับ นี่ แล้วตอนผมออกมาซื้อของตอนเย็นน่ะผมตั้งจิตภาวนาถึงท่าน ปรากฏว่าคืนนั้นน่ะ ผมเห็นท่านในฝันอันนี้ผมผมผมเล่าไปแล้วในบ้านฟ้าในในไลฟ์บ้านฟ้า แต่ว่าในในใน TikTok ผมทำคลิปแต่มันไม่ส่ง มันปิดกั้น แล้วผมเห็นพญานาคมาให้ผมเห็นก็คือสวยงามมากเป็นองค์นี้เลยครับ ปรากฏว่าผมเห็นเลข เลขที่ผมเห็นก็คือห้าเก้าแปด ไปซื้อจับจองลอตเตอรี่ไว้นะครับถ้ามันไม่มีเลขท้ายแล้วอ่ะมันหายากมากห้าเก้าแปดน่ะ เราซื้อเลขหน้าเอานะครับ ห้าเก้าแปดห้าแปดเก้าแปดเก้าห้าเก้าห้าแปดแล้วก็ ห้าแปดเก้าเอาหกกลับเลย เพราะว่า แต่ผมว่ามันน่าจะหาไม่ได้แล้วห้าเก้าแปดมันเป็นเลขดังอย่าพิมพ์เป็นตัวเลขมานะอันนี้เป็นความเชื่อสู่บุคคลเพราะผมบอกเลยถ้าผมฝันเห็นเลข ผมฝันแม่นนะผมบอกเลย งวดนั้นผมฝันว่าลอตเตอรี่ ออกหกสามสี่อ่ะผมถามก่อนไหนงวดนั้นไหนใครถูกกับผมบ้าง งวดนั้นผมฝันว่าลอตเตอรี่ออกหกสามสี่แล้วเลขท้ายลอตเตอรี่ออกหกสามสี่จริงๆงวดนั้นออกหกสามสี่ ผมขนลุกแหงรอบนั้นผมถูกลอตเตอรี่สิบใบ หกสามสี่ครับ งวดไหนผมจำไม่ได้แล้ว เบิ่งก่อนเด้อ เนี่ยเร็วๆนี่แหละหกสามสี่ ในนี้น่าจะมีคนถูกกับผมอยู่ คันผมเห็นเลขนะผมซิแมน ห้าเก้าแปดคือกันรอบที่แล้วรอบที่รอบที่แล้วนะรอบที่แล้วนะผมจับกับปูได้ปูปูที่บ้านผมนะผมจับได้เจ็ดห้าเก้ามันไปออกเลขหน้าห้าห้าเจ็ดเก้าผมน่าเสียดายผมไม่ได้ซื้อหก